วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้
อโรคยาศาสตร์ อโรคยาศาลาเคลื่อนที่ ด้วยการให้ทานทำบุญรักษาโรคฟรี เปิดโรงทานบารมีรักษาโรคฟรีกับปวงชนทั้งปวง ช่วยให้เขาพ้นทุกข์เรามีความสุข รอยยิ้มของท่านที่รักษาแล้วหายป่วย ได้รับความสุขกลับไป แค่นี้เราก็ดีใจที่ได้บริการพุทธบริษัทสี่ พระภิกษุสงฆ์สามเณรชี อุบาสก อุบาสิกา ผู้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม เรายินดีบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ดำเนินการโดยหมอผู้เชี่ยวชาญศาสตร์และศิลป์วิชาโบราณ ได้ประกอบกระทำบำเพ็ญเพียรตบะบารมี ท่านหมอไชยใจดี ปู่ฤาษีชัยยาจิตพระโพธิสัตว์ โทรจองคิวได้ที่เบอร์ 062 2626 291 062 2626 291 โรคและอาการของโรคที่รักษาได้ดังนี้ ให้บริการแก้ไขด้วยการนวด การจัดกระดูก การตอกเส้น แก้ไขอาการให้ท่านหายปวดเมื่อย ท่านที่มีอาการปวดเมื่อย ปวดเรื้อรังมีโรคดังต่อไปนี้นะครับ ปวดคอ บ่าไหล่ ปวดหัวไมเกรน ปวดหัวข้างเดียว ปวดหัวสองข้าง โรคออฟฟิศซินโดรม ปวดหลัง ปวดเอว ปวดหัวเข่า ปวดสะโพก ชาร้าวลงขา ปวดฝ่าเท้า ขาเดินไม่มีกำลัง อาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง ปวดหัวเข่า หัวเข่าบวม ปวดลูกสะบ้าหัวเข่า หัวเข่าตึง ใต้ขาพับเป็นก้อน ไขมันพังผืด ปวดทรมาน ข้อเท้าพลิก ข้อเท้าบวม นิ้วเท้าล็อก ปวดน่อง ตะคริว กล้ามเนื้อขาตึง หน้าขาท่อนบนตึง ปวดก้นกบ ปวดเอวร้าวชาลงขาอย่างรุนแรง นั่งลงเข่าไม่ได้ นั่งคุกเข่าไม่ได้ นั่งพับเพียบไม่ได้ นั่งขัดสมาธิไม่ได้ ผู้ชายนะครับ ผู้ชายปวดหน่วงท้องน้อย เป็นโรคต่อมลูกหมากโต โรคไส้ลงหำ โรคมีก้อนเป็นลูกหนูอยู่ขาพับด้านหน้า เรียกว่าพังผืดเกาะมาก เลือดลมไหลเวียนไม่สะดวก โรคนี้ไม่ต้องผ่าตัดนะครับ รักษาหาย เชิญมา ท่านผู้หญิง ปวดหน่วงท้องน้อย ปวดเอว หย่อนลงส้นเท้า เขาเรียกว่าโรคหมอนรองกระดูก โรคมดลูกหย่อนนะครับ เกิดได้กับผู้หญิงที่มีลูกมาก และทำงานหนัก ยืนมาก นั่งมาก รักษาด้วยการโกยมดลูก และแก้ไขนวดให้มดลูกเข้าที่ ไม่ต้องผ่าตัด และช่วยแก้ไขในรายที่มีลูกยาก อยากมีลูกแต่มีปัญหาเรื่องระบบมดลูกไม่ดี ประจำเดือนมาไม่ปกติ เป็นไข้ทับฤดูบ่อยๆ ด้วยการโกยมดลูก แก้ไขพังผืด และดันระบบช่องท้องมดลูกให้เข้าที่ ให้เลือดลมไหลเวียนสะดวก ประจำเดือนมาเป็นปกติ และสามารถมีลูกได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับ ผู้ที่เข้าใจสมัครใจทำก็จะทำให้มีอาการดีขึ้น และหายเป็นปกติ โรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ไม่ต้องทนปวดอีกต่อไป ไม่ต้องผ่าตัด มาปรึกษาได้มีโอกาสหายได้นะครับ เคยเป็นโรคสโตรกเส้นเลือดตีบแตกตัน เอาคนป่วยมาให้ตรวจร่างกายก่อน ปรึกษาได้นะครับ มีโอกาสหายหรือไม่จะให้คำตอบนะครับ ท่านที่เคยผ่าตัด เรื่องโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทและผ่าตัดอื่นๆมาก่อนนะครับ แล้วมีผลข้างเคียงตามมา ปรึกษาได้นะครับ หายหรือไม่จะให้คำตอบนะครับ ท่านที่เคยประสบอุบัติเหตุมาหลายปี มีอาการป่วย กล้ามเนื้อนะครับ ปวดเส้นปวดกระดูกเรื้อรัง เชิญมาปรึกษาได้นะครับ จะหายหรือไม่จะให้คำตอบนะครับ ท่านที่รู้ตัวว่าเคยมีผลวิบากกรรมจากการฆ่าสัตว์ปาณาติบาตและรู้ตัวว่ามีอาการป่วยเพราะได้รับผลแห่งวิบากกรรมนั้น ก็สามารถปรึกษาและให้คำปรึกษา หายหรือไม่จะให้คำตอบนะครับ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ อโรคยาปรมาลาภาคือสัจธรรมที่แท้จริง บุคคลผู้ไม่ประมาทไม่เบียดเบียนสรรพสัตว์ และเจริญสุขเมตตาต่อตนเอง ต่อผู้อื่นย่อมมีสุข มาให้เป็นที่รัก แก่ปวงชนทั้งปวง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านจงหายจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการ ทั้งโรคเวรโรคกรรม ผู้ใดกระทำคิดร้ายทำลาย ให้มารายหายสูญสิ้นไป สัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม ขอให้ท่านจงได้รับสุขและลาภอันประเสริฐทั้งอริยสัจเจ็ดประการ อายุวรรณะสุขะ พระปณิธานธนสารสมบัติ เจริญสุขสวัสดีลาภผลพูนทวี ในชาตินี้ อย่าได้เจ็บอย่าได้จนเกิดเป็นคน อย่าได้จนอย่าได้ยากอย่าได้ทุกข์ยากลำบาก ให้มีกินมีใช้ เหลือแบ่งเก็บไว้ทำบุญทำทานในพระพุทธศาสนา อีกทั้งสมบัติภายนอกและสมบัติภายใน เจริญเจริญจนถึงมรรคาอริยสมังคี มีความรู้ระวางจบถึงทางพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงคือพระนิพพาน ทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญนะครับ ดังพุทธพจน์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่า โยภิกขเวมังอุปเถยเหยยังโสคิลานังอุป เถยเหยยังแปลว่า ผู้ใดปรารถนาอุปถากเราตถาคตผู้นั้นพึงอุปถากภิกษุ ผู้ไข้เถิด ผู้ป่วยเถิดเจ้าค่ะ ผู้เป็นเอตทัคคะผู้เป็นเลิศในทางรักษาโรคแก่พระภิกษุสงฆ์ได้แก่ท่านหมอชีวกโกมารภัจจ์หมอประจำพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสงฆ์ที่พึ่งของปวงชนทั้งปวงในอดีตผู้ในพุทธกาล การมาในชาตินี้ของเราพึงจะเป็นประโยชน์และความสุขให้เกิดขึ้น ชีวิตของเราจะได้เป็นที่จารึกตำนานหมอชัยใจดีหมอพระธุดงค์ ได้เดินตามรอยพ่อปู่หมอชีวกโกมารภัจจ์เช่นดังพุทธกาล ให้การดูแลรักษาโรคแก่ภิกษุสงฆ์ หมู่ใหญ่พระสงฆ์ทั้งปวงและปวงชนทั้งหลาย ปู่ฤาษีหมอชัยใจดีหมอพระธุดงค์จิตพระโพธิสัตว์ มโนปณิธานแดนดุสิตธานีบุรีรัตนปราสาทธาตุแก้วบรมครูพ่อปู่ฤาษีหมอชัยใจดีหมอพระธุดงค์ พุทโธวิริยะทิกะบารมีภาคเพียรมานะอดทนในธรรม80อสงไขยแสนเศษมหากัป อินอัตถังทัสสมะอุมาชาตมัสสรวาทิทาวสุอะนะอุนามนะ ให้ทานเป็นทานเป็นธรรมกับปวงชนทั้งปวง เพื่อประโยชน์สุขภาคเพียรมานะอดทนในธรรมใจพิจิตรจุมพลนนว่านไฟสมุดบันทึกบุญ มอบกายถวายชีวิตเป็นพุทธบูชา องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา 5,000 ปี ชีวิตชาตินี้จะเป็นตำนานกับการมาของเราในชาติหนึ่ง ขออนุโมทนาในผลบุญกุศล ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าปู่ฤาษีหมอชัยใจดีมาให้ทานสละโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายออกจาก ตัวท่านทั้งหลายที่มารับการรักษา ผลแห่งการตั้งจิตตั้งใจให้ทานในวันนี้ขอให้ท่านจงหายจากโรคภัยไข้เจ็บ จงทุกประการเทอญ